ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่นันจะมาแนะนำวิธีการ เก็บรักษามันแล้วก็ตัวน้ำที่เราต้มมันนะคะ อย่างเวลาแม่นันมีรอบพิเศษเนี่ยแม่นันจะทำเยอะ เพราะฉะนั้นแม่นันจะต้มมันขึ้นมาอย่างรอบนี้แม่นันต้มมันขึ้นมา ห้าหกกิโลนะคะ เพราะฉะนั้นพอต้มมันเนี่ย เราเสด็จน้ำ นะคะ เสด็จน้ำพักไว้ ขณะเดียวกันน้ำเราก็เก็บไว้นะคะ พอหลังจากใช้ ครั้งแรกไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่า มันยังเหลือ น้ำที่ต้มมันยังเหลือ เพราะแม่นันทำทีเดียวเยอะๆนะคะ เราก็เอามันนะคะ ที่เราพักเอาไว้ที่เหลือค่ะ ใส่ถุงพลาสติก หรือใส่กล่องปิดฝาให้มิดชิดนะคะ นำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดา น้ำก็เหมือนกัน เราหาขวดโหลนะคะ หรือ จะใส่ถุง ตวงไว้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าตู้เย็น พอเช้าวันที่เราจะนวดเนี่ย เรานำเขาออกมาคลายความเย็นก่อน นะคะ เสร็จแล้วเรานำตัวมันเนี่ยเทใส่ภาชนะ นำเข้าไมโครเวฟ หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ ในขณะที่น้ำ ตวงแล้วนะคะ ทุกอย่างตวง ตวงตามปริมาณที่เราจะใช้ต่อครั้งแล้วนะคะ น้ำตวงใส่ภาชนะที่เราต้องการไว้เทไว้เลยนะคะ แล้วเราก็นำเข้าไมโครเวฟ สองนาที นะคะ จากนั้นเราก็นำมาผสมคลุกเคล้ากันนะคะ ทุกครั้งก่อนที่จะผสมนะคะ เราบี้ตัวเนื้อมันเนี่ยยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะ ให้เข้ากับตัวแป้งก่อนนะคะ บี้ให้เข้ากับตัวแป้งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาโดนความร้อนจากตัวน้ำเดี๋ยวเขาจะ จะจับเป็นก้อนนะคะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือบี้ไปด้วยนะคะ บี้ก่อน ให้ ให้เขาร่วนก่อน ระดับหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ตัว อ่า ตัวน้ำต้มมันนะคะ อุ่นๆเลยค่ะ ระวังร้อนนิดนึงนะคะ เวลา ไมโครเวฟแล้วเนี่ย อาจจะต้อง เอ่อ พักนิดนึง หรือไม่เราก็กะเอา อย่างแม่นันเนี่ยใช้นาทีครึ่ง แม่นันมีความรู้สึกว่า กำลังดีกับมือนะคะ ถ้านักเรียนรู้สึกว่ามันร้อนเกินไป เราอาจจะ เอ่อ อุ่นมันแค่นาทีเดียวก็พอนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่เราใช้ไม่หมด เราต้องนำเข้าตู้เย็นทันทีนะคะ มันหรือน้ำต้มมันห้ามเก็บไว้ในอุณหภูมิธรรมดา โดยไม่ได้เข้าตู้เย็นนะคะ เขาจะเหม็นเปรี้ยวทันทีนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่เสียง่าย ต้มเผื่อไม่เป็นไร เหลือรีบนำเข้าตู้เย็น เหลือแล้วยังไม่ได้ใช้อะไร แล้วเราจะใช้อีกนู้นอีกเดือนหน้าหรืออีกสองอาทิตย์ อย่างนั้นเราต้องเข้าฟรีซค่ะ แม่นันจะนวดให้ดูระดับหนึ่ง นะคะ เรานวดให้เขาเข้ากัน อันนี้แม่นันใช้สูตรครึ่งนะคะ สูตรครึ่งก็จะได้ประมาณ เอ่อ นะ ห้าสิบหกสิบ ประมาณเกือบเก้าสิบลูกอะค่ะ เก้าสิบลูก ถ้าน้ำหนักตัวแป้ง น้ำหนักตัวแป้ง ยี่สิบหก กรัมนะคะ จะได้ประมาณ เอ่อ แปดสิบกว่าลูกถึง เก้าสิบ ลูกนะคะ สูตรครึ่ง อย่างที่แม่นันสอนนักเรียนไปเนี่ย สูตรหนึ่งมันเยอะไป แม่นันทอนให้เป็นสูตรเล็ก สูตรเล็กนั้นนะคะ ถ้าใช้ตัวแป้งมาห่อ น้ำหนักแป้งที่ ยี่สิบหก กรัมนะคะ จะห่อได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าลูกถึง สามสิบ ลูกนะคะ เนี่ยค่ะ พอนวดเขาเข้ากันแล้ว มันเยอะมาก มันอยู่ก้นๆ วิธีการต้มมันแม่นันก็บอกแล้วนะคะว่าเราจะต้องใส่เกลือลงไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ เกลือจะไม่ทำให้ตัวเนื้อมันเขาดำ เวลาล้างก็เหมือนกัน ควรล้างด้วย ควรล้างแล้วแช่น้ำเกลือไว้ ไม่ต้องถึงกับแช่ก็คือผ่านน้ำเกลือก็คือเอาให้ตัวเนื้อเขาสัมผัสน้ำเกลือ ผิวเขาจะได้ไม่ดำ ข้างล่างยังมีมันอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือมันถ้าเรายิ่งบี้ให้เขาเล็กละเอียดไปกับเนื้อเนี่ย มันจะสะดวก อย่างเจออย่างเงี้ยเราไม่เอานะคะ เพราะว่าเขาเป็นเส้นๆ มันจะสะดวกเวลาที่เราห่อ เขาจะไม่เป็นไต ถ้าเกิดเจอไตแล้วเวลาห่อเนี่ย ผิวแป้งจะแตกนะคะ รอบนี้อร่อยมาก แป้งอร่อยมาก ซึ่งแป้งก็อร่อยทุกครั้ง แต่ว่าแม่นันนำมาทดลองในการใช้หม้อหลายๆอย่างด้วยค่ะ หม้อทอดหลายๆอย่าง แล้วก็ลองพักเอาไว้ แล้วก็มาชิมดูเอาละ ทีนี้เราก็ค่อยๆ ค่อยๆหยอด ไม่ต้องหมดนะคะ ทยอย ทยอย หยอดไปแล้วก็นวดไป แม่นันทำมือเดียวก็เลยไม่ค่อยถนัดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ตามนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆ มือนึงหยอดน้ำ มือนึงนวดนะคะ จนทุกอย่าง พอน้ำหมดปุ๊บ เราก็ใช้สองมือค่อยๆนวดเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ที่ ยี่สิบ นาที แต่อย่าให้เกิน สามสิบ นาทีนะคะ เพราะว่าแป้งอิ่วก้วยเนี่ยยิ่งพักนานยิ่งนิ่มนะคะ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ แล้วเรารู้นิสัยเขาแล้วเนี่ย จะง่ายละ เราก็มีวิธีแก้นะคะ เดี๋ยวแม่นันจะส่งต่อให้สามีแม่นันนวดต่อนะคะ แม่นันนวดไม่ไหวมันเยอะ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ